เจอสาเหตุแล้วครับที่มันไม่ได้เอา ถอยหลังหน่อยอ๋อ เหยียบยางไว้จับอันนั้นหน่อยเอามือจับนู้นด้วยหน่อยไม่นี่จับอันนั้นไว้ตัวล้ม ได้แล้วอ๋อ หมุนอีกทีนึงนะโอ้แรงเกินไป อ้าวหมุนยางพอๆกันนั่นแหละ ดึงถอยหลังหน่อย พอเหยียบไว้
ขึ้นไป
เหยียบจับกันด้วยจอมด้วย อ๋อลงแล้วเหยียบไว้ เหยียบงั้นเหยียบไว้ เอามือออก อ๋อหมุนยางไป หมุนไปเรื่อยแบบที่เราถอดในรถเนี่ย อ๋อ
ล้างไม่ล้าง
เอา
นี่ละ
อ๋อ หมุนยาง หมุนไว้หมุน รอบเลยพอจับอันนั้นไว้ พอ
ได้แล้ว
ไปงั้นเดี๋ยวมันไหลเข้าเองเนี่ย เอาเท้าเหยียบไว้ เอามือออก โอ้ย เอามือออกได้มือขวาอย่าไปจับข้อ หมุนยางไว้ ข้อเสียคือต้องใช้สองคนครับหมุนไป วางมือวางนิ้ว เอามือออก เอานิ้วออกดึงยางออกนอกหน่อยพอเหยียบกลางเลย พอหมุนยางไว้ได้แล้ว ไอ้นี่มันไม่ค่อยแน่น หมุนยางไว้ หมุนเลยจับหมุนเลย อ๋อ ไม่ต้องจับมือปล่อยเลย เอาเท้าเหยียบเลย ได้แล้วได้แล้วพอ เอาออกมา ไหนดูอีกข้างหนึ่งดิ โอ้ ลองใส่นี่อีกทีหนึ่งนิดหนึ่ง ใส่ข้างหนึ่งอ่ะดันเข้าไป อ๋อไม่ต้องจับปล่อยมือเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ถอยหลังหน่อยพอ ไม่ต้องจับเอาเท้าเหยียบไว้ เท้าเหยียบเท้าเหยียบยางไว้
ขึ้นไปดิเล็กจะขึ้นดิ
เท้าเหยียบ อ๋อ ได้แล้วพอแล้ว อันนี้ไม่แข็งแรงครับอันนี้ได้แล้วโซ่มัดอยู่ได้แล้วใช้งานได้แล้วพอจบ เอาไปเป็นจุกไป